สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมาอัปเดตอาหารเสริมผิวใสกินแล้วได้ผลก่อนอื่นฝาก subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ วันนี้นะคะมาหน้าสดนะคะไม่ได้แต่งหน้าอัปเดตผิวกันหน่อยว่าตอนนี้ก็คือว่าสิวไม่ค่อยมีแล้ว ก็จะเหลือพวกริ้วรอยแล้วก็พวกหลุมที่แบบว่าเยอะมากตอนนี้ก็ หาผลิตภัณฑ์พวกเซรั่มมาบำรุงผิวพูดถึงเรื่องอาหารเสริมที่บูมได้เคยกินแล้วก็ทดลองใช้จริงก่อนอื่นบอกก่อนเลยนะว่าทุกการรีวิวไม่มีสปอนเซอร์นะคะ ซื้อเองใช้เองดียังไงก็เดี๋ยวจะมาบอกต่อกัน อาหารเสริมที่ว่ายี่ห้อหนึ่งที่เคยกินนานมามากแล้ว แต่ว่ามันเห็นผลจริงก็เลยอยากจะมาแนะนำยี่ห้อของ บีไชน์ อินเนอร์ บิวตี้ กินช่วงสมัยที่อ่า มากกี้เป็นพรีเซนเตอร์หน้าตาโฉมหน้าเป็นอย่างนี้นะคะ ตัวนี้เป็นคอลลาเจนที่แบบว่าช่วงนั้นคือดังมาก แล้วไปเจอยี่ห้อของบีชายซึ่งจากการที่ดูฉลากด้านหลังแล้วรู้สึกว่ามันคุ้มมากที่จะสอยแล้วก็ทดลองมากิน ระยะการกินของบูมนะคะที่ทดลองใช้ยี่ห้อนี้ก็อยู่ที่เกือบปี แต่มันเห็นผลตั้งแต่สามเดือนแรก ซึ่งพอหลังที่เรากินโดยที่แบบไม่ได้บอกใครไม่ได้บอกแม่ไม่ได้บอกอะไรเลย พอกลับบ้านแล้วแบบว่าคนข้างบ้านทักมากว่า ไปทำอะไรมาทำไมกลับบ้านมารอบนี้ คือผิวผ่องมากผิวแบบออร่ามาก ผลจากการกินยี่ห้อนี้ก็บอกไปแล้วนะ นอกจากว่าจะทำให้ผิวเราเนี่ยเวลาโดนแดดแล้วแบบผิวพองดูแบบว่าผิวแบบมีออร่ามาก นางก็ช่วยให้แบบว่าผิวเราเนี่ยแข็งแรง ผิวมีความลื่นมาก แล้วก็ผิวเนี่ยนุ่มขึ้น เพราะว่าคอลลาเจนของนางเนี่ยก็จะช่วยให้ผิวเราเนี่ยดูกระชับ ดูแบบเต่งตึง ดูแบบว่า ช่วยทำให้แบบว่ากระชาก ผิวให้ดูแบบว่าอ่อนเยาว์ของนางนะคะ ก็มีส่วนผสมของวิตามินซี วิตามินซีก็จะช่วยในเรื่องของให้ผิวกระจ่างใส คิว เท็น คิว เท็น เนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ จะช่วยในเรื่องของลดเลือนริ้วรอย ลดความแก่ ช่วยให้แบบว่าคงความเด็ก แล้วก็ให้ความชุ่มชื่น วิตามิน อี ของนางก็จะมีวิตามิน อี ช่วยในเรื่องให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื่น ซิงค์เนี่ยนางใส่มาช่วยในเรื่องของการลดการเกิดอักเสบของผิว ผิวหน้า ผิวกาย ลดการเกิดสิว ซิงค์ช่วยให้แบบว่าผิวเรามีความแข็งแรง ซึ่งผลที่ได้ที่เรากินนอกจากผิวแล้ว นางก็ช่วยให้ผมแล้วก็เล็บของเราเนี่ยดีขึ้น ดีขึ้นยังไงก็คือผมเราเนี่ยดูแข็งแรงขึ้น ดูมีความเงางามมาก แล้วก็เล็บจากที่แบบเป็นคนที่แบบเล็บซีด เล็บจาง เล็บเราก็จะดูแข็งแรง แล้วก็สีเล็บเนี่ยมันดูแบบสีชมพูสุขภาพดี ซึ่งมันเป็นผลพลอยได้ที่แบบว้าวมากๆ นอกจากนี้นะคะ นางก็จะมีส่วนผสมของกูต้า ทุกคนก็รู้กันแล้วว่ากูต้าเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของผิวขาว ผิวกระจ่างใส ผลพลอยได้ที่บูมสังเกตนอกจากผิวผมและผมแล้วก็เล็บแล้วนะก็คือว่าริ้วรอย บนใบหน้าของเราเนี่ยตื้นขึ้น แล้วก็ พวกรอยสิวรอยดำ ก็แบบค่อยๆจางเร็วขึ้น ซึ่งมันเป็นแบบได้ผลลัพธ์ที่แบบว่าดีเกินคาด แต่ขอตินิดนึงเม็ดนางมันแบบว่าใหญ่มาก คือใหญ่แบบติดคอตายได้เลยก็ว่างั้น ก็วิธีการกินก็คือแบบว่าถ้าใครไม่อยากสำลักตายก็ให้หักครึ่งแล้วก็ตามด้วยน้ำเยอะๆนะจ๊ะ ก็ลองไปหาซื้อได้ก็มีที่แบบว่าวัตสันเซเว่นก็มีขายแล้วนะตอนนี้ หรือไม่ก็ช้อปปิ้งออนไลน์ ราคาก็ประมาณ สามร้อยกว่าบาท ก็ลองไปหาซื้อกินหรือว่าไปลองกันได้นะ ซึ่ง confirm เลยว่าเป็นยี่ห้อที่แบบว่าดีแล้วก็อยากจะแนะนำ ตอนนี้นะคะกำลังลองของ High Balance ซึ่งซื้อมาในตัวของ Shopee หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็เห็นเขารีวิวกันบอกว่ากินแล้วผิวขาวอมชมพูสุขภาพดีก็เพิ่งทดลองเข้าสู่แผงที่สอง แผงแรกเพิ่งหมดไปก็ลองเข้าสู่แผงที่สองเดี๋ยวลองดูสัก กินไปเรื่อยๆสักประมาณหกเดือนว่าจะสังเกตดูว่าสามเดือนแรกเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า โอเค ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตาม ฝาก subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ผมก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับผิวผมจิปาถะทั้งหลาย ค่อยๆจะมาอัปเดตกันไง ก็ติดตามติดตามติดตามติดติดตามด้วยนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนจ้า บาย